วิธีรู้สไตล์ที่เป็นตัวเองจริงๆ เพื่อปั้นแบรนด์ตัวตน การสร้างภาพลักษณ์ที่สอดคล้องกับตัวคุณนะคะ มันคือสิ่งที่สำคัญที่สุดในการสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ค่ะ และขั้นตอนที่พี่เป้กำลังจะบอกนี้จะช่วยให้คุณสามารถหาภาพลักษณ์หาสไตล์ที่มันเข้ากับตัวตนของคุณได้ค่ะ ข้อแรก เริ่มต้นที่ทำความเข้าใจตัวเองก่อน ว่าคุณคือคนสไตล์ไหน ข้อสำคัญคือห้าม fake นะ คือคุณต้องเป็นธรรมชาติ ธรรมชาติเป็นยังไงให้คุณเป็นแบบนั้นเลย เสื้อผ้าหน้าผมบุคลิกภาพท่าทาง character พี่เป้บอกเลยนะ ต้องชัดและไม่ปลอม คุณแต่งตัวแบบไหน แล้วมันแบบหืมมั่นใจ คุณมีความสนใจเรื่องอะไร ชอบอะไร ให้สำรวจตัวเองดีๆ แล้วก็วิเคราะห์ออกมาว่าคุณชอบอะไร เช่น คุณชอบศิลปะหรือเปล่า ชอบดนตรีไหม ชอบเรื่องปรัชญาหรือเปล่า กีฬา หรือว่าชอบทักษะอะไร แล้วคุณก็เอามาจดไว้นะ ถ้าวันนี้คุณไม่จดบอกได้เลยฟุ้งค่ะ สุดท้ายเวลาทำคอนเทนต์ออกทะเล แล้วมันก็ไม่ชัดเจน แล้วสุดท้ายสร้างตัวตนไม่สำเร็จ สองค่ะ หาเสน่ห์ของตัวเองให้เจอ ธรรมชาตินี่แหละ คือเสน่ห์ ไม่ต้องแบบไปหาอะไรให้มันเยอะแยะวุ่นวาย ข้างในคุณอะมันเป็นยังไง แล้วข้างนอกเป็นยังไง แล้วมันแมทกันไหม คือมันเหมือนกันหรือเปล่า สรุปคุณคือคนแบบไหนคะ ถ้าวันนี้ไม่รู้ ลองคิดก่อน คนอื่นมักจะพูดถึงเรายังไง ยกตัวอย่างเช่น คุณเป็นคนสวย เก่ง สตรอง มีทัศนคติที่ดี หรือว่าคุณเป็นคนที่มีแรงบันดาลใจให้ใครอยากเดินตามหรือเปล่า ตรงนี้แหละค่ะ ที่มันจะทำให้คนอะประทับใจในตัวคุณ แล้วก็อีกนิดนึงคือจุดจุดกึ่งกลางอะระหว่างจุดเด่นกับจุดด้อยของคุณ ตรงนี้แหละพี่เป้บอกได้เลยว่ามันทำให้คุณมีเสน่ห์แต่ถ้าคุณเอามันซ่อนไว้ ก็จะไม่มีใครเห็น และเมื่อไม่เห็นก็ไม่มีคนจ่ายให้ค่ะ สาม หาให้เจอค่ะว่าเราแตกต่างกับคนอื่นยังไง เมื่อบนโลกออนไลน์มีคนเข้ามาสร้างตัวตนกันเยอะแยะมากมายเลย แล้วอะไรหรอที่มันทำให้เราอะไม่เหมือนใคร ประสบการณ์คุณเป็นยังไง จุดเด่นที่มีเป็นยังไง และสิ่งที่คุณทำได้ดีมากอะคือคุณเก่งมากอะสิ่งนี้แหละที่มันจะทำให้คุณแตกต่างอย่างมั่นใจ การออกมาสร้างแบรนด์ตัวตนต้องไม่ฆ่าตัวเองด้วยการเฟกนะคะ ยืนยันเลย เพราะวันนี้ถ้าบุคลิกภาพของคุณไม่สอดคล้องกับคอนเทนต์ที่สื่อสารออกไป รับรองได้คนไม่อินค่ะ ถ้าคุณปลอมแล้วคนจะอินได้ยังไง จริงไหมคะ และถ้ามันไม่ชัด คนดูก็ยิ่งสับสนค่ะ หาให้เจอว่าวันนี้ดีของเราคืออะไร มันมีคุณค่าเรื่องอะไร และเราสามารถนิยามสั้นๆ เกี่ยวกับตัวเราเองได้ไหม ถ้าคุณบอกว่ายังอธิบายไม่ได้เลยค่ะ นั่นแปลว่าคุณยังไม่รู้จักตัวเองชัดเจน การทำธุรกิจยุคนี้นะคะสำคัญที่สุดเลยคือคุณต้องขายตัวเองให้เป็นค่ะ คือ branding ตัวเองให้เป็น แล้วลูกค้าเขาจะซื้อเพราะว่าเป็นคุณ ถ้าหากวันนี้ภาพมันยังไม่ชัดแต่อยากบอกว่ามันก็ยากอะที่จะสร้างสำเร็จ ยากที่จะดัง ถึงตรงนี้อย่าเพิ่งคิดว่าหูงั้นหูจะต้องเป็นคน perfect หรือเปล่าคะ ความจริงคือคนที่ perfect ไม่ได้ดังทุกคนนะคะ แต่คนที่มั่นใจ คนที่มีพลังและยอมรับจุดด้อยของตัวเองได้ นี่แหละค่ะที่มาของความดัง ถ้าวันนี้คุณหา สาม ข้อนี้เจอ คนจะติดตามชัดค่ะ กระแสตอบรับก็ชัดค่ะ คนเขาก็จะตัดสินใจง่ายว่า เอ้ย ฉันจะตามผู้หญิงคนนี้ดีหรือเปล่า หรือว่าไม่อยากตามดี และในที่สุดถ้าเขาชอบ เขาจะกรี๊ดคุณ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามเพจนี้นะคะ อย่าลืมกรี๊ดพี่เป้เยอะๆนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า พี่เป้รัตติยา สวัสดีค่ะ